ดีค่ะ JK โนมานำเสนอบ้านพร้อมที่ดินให้ชมนะคะ บ้านเดี่ยวเนื้อที่เยอะๆ มาในราคาที่สุดคุ้มค่ะแปลงนี้เลยนะคะ มารับฟังรายละเอียดกันต่อเลยดีกว่าค่ะ บ้านพร้อมที่ดินหลังนี้นะคะ รั้วรอบขอบชิดแนวเขตชัดเจน มีเพื่อนบ้าน มีไฟฟ้า มีประปา มีพื้นที่กว้างๆนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ อยู่ที่หัวทะเล อยู่ใกล้สภ.มะเริง ตำบลพะเนา อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ บ้านเดี่ยวนะคะ สามห้องนอน สองห้องน้ำค่ะ จอดรถได้หลายคันเลยนะคะ พื้นที่กว้างมากค่ะทุกท่าน ทั้งพื้นที่ใช้สอยและมีสนามหญ้าหน้าบ้านด้วย มีพื้นที่ให้เราได้ปลูกต้นไม้ ไม้ดอก ไม้ประดับ ไม้ผลนะคะ ราคา สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ค่าโอนคนละครึ่งค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมพื้นที่ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ เป็นช่องทางการติดต่อผู้ขายที่ดินแปลงนี้โดยตรงค่ะ แอดมินเพียงแนะนำข้อมูลให้ท่านได้รับชมเท่านั้น ในวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ